เด้
อันคนมาบอกนั่น
มันมีแต่เสียงเลยมีแต่เสียงผู้หญิง
มันมีแต่เสียง ไม่ยิ่งอีก
เสียงผู้หญิง
โอ้ยเสียงไม่ยิงคนเก่าติกัน
<laughs> ให้ไว้แล้วนะเที่ยวหาแต่เลขตามหาแต่เลขมันว่า
เออ เออ
เสียงน่ะเสียงใน ยายได้ยินน่ะเป็นเสียงคนหนุ่มหรือคนเฒ่า
คนกลางคนนั่นล่ะ
กลางคน
โอ้คนเก่าหั่นละ
จ้ะ คือวางกลางคนนั่นล่ะ
กลางคน
จ้ะ ก็เลยว่าให้ต้นไหนนี่ถามเพิ่นขึ้นเลย
โอ้ได้ถามพอ
ถามขึ้น
เอาแล้วก็ให้ไว้แล้วคนนะ
มื้อนี้ผมเองบ่าวสุขานก็มาบ้านยายว่านครับพี่น้อง มาตามความฝันของยายโค้งสุดท้ายก็ว่าได้พี่น้องเนาะ ของบ่าวสิงคาน ครับพี่น้องเฮาก็มาฟังความฝันโค้งสุดท้ายของยายพร้อมกันพี่น้องว่ายายเพิ่นสิฝันจังไดเนาะ
โอเค
พี่น้องเฮา เลขอยู่แล้ว
แม่นบ่
แม่น
เพราะว่า <laughs> ปกติเนี่ยเฮาสิได้หลายคลิปอยู่เลยเนาะ
แม่นเพราะว่ามันบ่ฝัน
มางวดนี้
ว่าเมื่อวาน
จะได้ขี่ที่ฝันเลย
กี่ที่ฝันรอบนี้กี่ที่ฝันพี่น้อง
นะครับสิมาตามอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะบ่าวเสียงคานเนาะ
แม่น
เพราะว่าคุณยายเรา
เหลืออีกจัง
บ่ยอมฝันนี่
เหลืออีก2 มื้อ
เหลืออีกมื้อนี้วันที่
14
14
14นะครับเผลอๆมื้อนี้สิเอาเลขฝันเราไปหา
เพื่อนบ้านแล้ว
เพื่อนบ้าน สิไปหาหมู่ก็ได้เด้เนาะ
เออไปหาหมู่แล้วแต่มักเนาะ
แล้วแต่มักเพราะว่า
เออ
ของงวดที่แล้วของคลิปที่แล้ว
แม่น
ความฝันของคุณยายนี่เพิ่นฝันไปแล้วเด้เอายายลองเล่าความให้ผมฟังจักหน่อยหนึงเบิ่ง
โอ้เมื่อคืน
บ่เอาก่อนหน้านี้คลิปแรกนะ
คลิปแรกกับฝันว่างูละ งูมาแต่ทั้งพี่
ครับ
มา มันก็เบื่อยเบื่อยมาเบื่อยมามันก็เล็บลิ้นแวบแวบแวบแต่มันบนยกหัวดอกแต่ว่าลิ้นเพิ่นน่ะแดง
อืม
ก็แวบแวบมาหอดนี่
มองนี่นี่แหละ
มองนี่นะละ
ในความฝันนี่เตียงนี่บ่มี
ในความฝันเตียงบ่มี
ครับ
เพิ่นก็มาจอดอยู่นี่ละเพิ่นมันหยุดอยู่เพิ่นก็
ครับ
ลิ้นเพิ่นน่ะแวบแวบหาแต่ว่าลิ้นเพิ่นมันสีแดง ยายก็นอนอยู่ว่าแนมเห็นในความฝันน่ะแนมเห็นน่ะตกใจสะดุ้งขึ้น
ครับ
ก็เลยว่า เห็นงู คือฝันจังซี่หรือปฏิเอาโศกมาให้บ่ก็ว่าคิดอยู่
เออมัน
คิดอยู่
คืออยู่
แต่มันบ่ฮู้เลขยายก็เลยว่าบ้านเลขที่ละ
เอาบัตรที่75
เออ
775จ้ะ
อ๋อ
ยายก็ติดใส่บ้านเลขที่ความฝัน
อันนี้คือ ฝันเมื่อวันที่ 4แล้วต่อมาอีก
วันที่ 4วันที่5
วันที่5อีก
ฝันว่าเพิ่นคนหลายคนละเพิ่นเว้ากันเพิ่นว่าเลขงวดนี้สิมาหา6เด้อเพิ่นว่า
อืม
นั่นละ
มีคนมาโสเว้ากันโสกัน
เว้ากันโซเลกันเว้ากันทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงละ
ว่า บอกว่าเลขมันงวดนี้นี่
สิมาหา6เพิ่นว่า
มาหาหก
จ้ะ
ว้าย อันนี้คือเป็นคลิปแรกเนาะ
<laughs> คลิปแรก
แล้ว
วันที่4ที่5พุ่น
วันที่4ที่5ฝัน
จ้ะ
คุณยายสิได้เฮ็ดจังซี่บ่
แล้วก็
ตัวเลข 2ตัวนี่มั่นใจบ่
ขึ้น <laughs> อันนี้เขาว่ามักน้ำต้นนี้เนาะอธิษฐานแต่เริ่มต้นปลูกยายคนปลูก
อ๋อ
ว่ากันมันมีหน่วยมีหมากให้อันนั้นให้ยายมีโชคเด้อกันออกลูกออกหน่วย
อืม
กันออกจำอันนี้ให้มันมีหน่วยนะก็ว่ากันมีหน่วยก็สิมีโชควางที่อธิษฐานนี่ก็ขึ้นมันใจอยู่เลย
อื ม บ่ ไอ้ที่มั่นใจนี่คือตอนนี้นี่มังย่อมที่เฮาปลูกอธิษฐานตอนนั้น
ตอนปลูก
ถ้ามันมีหน่วย
กันมีหน่วยให้มีโชค
ตอนนี้นี่หน่วยเต็มแล้ว
เต็มที่นั่นนะก็มีอยู่
บ่คันใหม่คันมือเนี่ยบ่
แต่ว่าทันขัน
ถ้าคันมือนี่
แต่
บ่ได้ต้องได้เงินแหละ
บ่ได้น้อยก็ได้หลาย
แต่ว่าสิมาจากทางใดบ่ฮู้
จ้า
แต่ว่าได้เงินแท้
จ้า
เพราะว่ามื้อนั้นไปขอเหล็กลาวนี่เพิ่นคันมือ
มันเคย คัน
ตอนย่างกลับมานะ
เออ
ผู้ใดเงินแท้เพิ่นคิดนะ
เออ
เอาไปเอามาลูกเงินเล
เงินเลข
ขเขาเอามาฝากไว้พอดี
คนมาฝากไว้
แล้วก็ฝันว่าอิหยังก็ไปขุดมันอีหยังเพิ่นน่ะแหม
มัน ขุดมัน
เออขุดมันงมหอยติ
ก็ได้
งมหอยจังซี่
อืม
จังที่ก็ลูกฝากมาให้ คันบ่ได้ทั้งนี้เด้
อ๋อ ถ้าบ่ได้ทำหวยนี่ลูกฝากมาให้หรือว่าผู้อื่นเอามาให้เนาะ
จ้า จ้า จ้า
งวดนี้บ่มีลางสังหรณ์นี่บ่
บ่ทันมี
แต่ว่ามื้อนั้นได้บอกกันอยู่ได้เพิ่นว่าเพิ่นมีลางสังหรณ์ว่าเพิ่นสิถือเลข
แม่นเพิ่นบอกเออแม่น
แม่นบ่
มีอยู่ตอนนั้นก็คิดก็อยู่ก็คิด
เออ มัน
คิดแบบใด
มีลางสังหรณ์ในใจเพิ่น
คิดหลังจากที่ปล่อยเลข75กับ65กับ 56
คือว่าที่
เออ
เจ้าก็มักเนาะก็คือที่มันสิได้ไหม
โอ
แต่มันมาย่ำเมื่อคืนน่ะเนาะเพิ่นว่า
้ เออ
คิดมักแห้ง
ขึ้นมาก
อ๋อเมื่อคืนนี่มาฝันยามอีก
ว่า ตื่นขึ้นน่ะ เห็นลูกเพิ่นออกไปห้องน้ำก็ถามเพิ่นว่ามันตีเท่าใดแล้วว่า เพิ่นว่ามันสิตี 3ตี 4แล้วล่ะเพิ่นว่า
โอ้ฝันก่อน
อ๋อตี 3
ก็
สิแจ้ง
ตี 4
เลยนั่งคิดอยู่เอ๊ะจังได๋ฝัน เพิ่นว่า หาแต่เลขเพิ่นว่า
เออ
อืม
เลขก็ให้ไว้แล้วเพิ่นว่า
อืม
เออเลขให้แล้ว
ก็ได้ถามเขาให้ต้นไหน
อืม อืม
และ75เด้เพิ่นว่า
เออให้ไว้แล้ว
75
ให้แล้ว
ให้ไว้แล้ว
575 เพิ่นว่า
เอาแต่3ตัวนี่คือ575
จ้าเพิ่นว่ากันนะ
อ๋อ
ยายก็เลยหัวเมื่อขึ้นก็เลยมานั่งคิด เอา คือเพิ่นว่าให้ไว้แล้ว
ให้ไว้แล้ว
ให้ไว้แล้ว
เฮา
ถามหาแต่เลขกูนะ
เฮาคิดบ่ทันว่าให้ไว้ได้ยามใด
ก็เลยถามเพิ่น
แม่นบ่
อืม
ให้ไว้แล้วเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยคิดเห็นโอ้แต่งูบ่แต่งูมาจอดหน้าบ้าน
อ๋อ
ให้ไว้แล้ว
โอ้กำลังออกตัวนี้แน่
ให้ไว้แล้วเลยก็บอกตัวเลขพร้อม
จ้า ว่าก็ 75เด้เพิ่นว่า
575 อืม
อ๋อ
75เด้
อันคนมาบอกนั่น
มันมีแต่เสียงเลยมีแต่เสียงผู้หญิง
มันมีแต่เสียง ไม่ยิ่งอีก
เสียงผู้หญิง
โอ้ยเสียงไม่ยิงคนเก่าติกัน
ให้ไว้แล้วเพิ่นว่าเที่ยวหาแต่เลขถามหาแต่เลขเพิ่นว่า
เออ เออ
เสียงน่ะเสียงใน ยายได้ยินน่ะเป็นเสียงคนหนุ่มหรือคนเฒ่า
คนกลางคนนั่นล่ะ
กลางคน
โอ้คนเก่าหั่นละ
จ้ะ คือสิวางกลางคนนั่นล่ะ
กลางคน
จ้ะ ก็เลยว่าให้ต้นใดนี่ถามเพิ่นขึ้นเลย
โอ้ได้ถามพร้อม
ถามขึ้น
เอาแล้วก็ให้ไว้แล้วคนนะให้ไว้แล้ว
เออ
ให้ต้นดังให้ต้นยัง75เด้เพิ่นว่า 75
เออบอกชัดเจนเลยพี่น้อง75
เพิ่นก็ว่าเลข3โต้575เพิ่นว่า
โอ
บอก3ตัวอีก
จ้ะ
้
575อีกโอ้
ยายก็เลยว่าโอ้กันใดตัวนี้ก็ในความฝันก็ยัง
มือโอ้แต่เฮ็ดจังซี่อยู่นะ
เออ
ในความฝันนี่ก็ว่าโอ้ยกันใดตัวนี้แล้วก็
ขนาดในความฝันก็ยัง
ขนาด
ขนาด
ถือใจ
ได้ความฝัน
ในความฝันก็ยังคิดอยู่ยังคิดอยากรู้ว่าขึ้นโอ้ กูบาแห้งแล้วบ่เนี่ย บาแห้งแล้วบ่เลขเหยียบว่าวางซะเนาะคือนั่งอยู่
โอ้ โอ้
โอ้
นั่งแล้วก็อดหัวเจ้าของอยู่หัวมันเป็นแห้งแล้วบ่กู
อันผมก็หาเลขซุมื้อผมก็บ่ฝันแนวนี้
บ่ฮู้แล้วนี่มีฝันจังซี่แล้วเมื่อคืน ก็เลยคืนแล้ว
โอ้
เออ
ก็นั่งบ่นอนบ่หลับเนาะคืนเห็นความฝัน คือว่าโอ้ คือจังควันคนว่า 575เลขก็ให้ไว้แล้วคนว่า
575
เลขก็ให้ไว้
อ๋อ
ถามหาแต่เลขคนว่าซั่นแล้วก็มัน
แล้วโอ้
ถามหาแต่เลข
จ้ะ
ก็ให้ไว้แล้วเด้เพิ่นว่า
75เฮาได้ตั้งแต่วันที่4เนาะ
จ้ะ
75 นี่คือ
เริ่ม ต้องงวด
อืม
ลงเป็นคลิปแรกเลยได้เนาะ
จ้ะจ้ะ
แม่น
หรือว่าเพิ่นสิมาย้ำเป็นเลข3ตัวบ่บ่าวสินค้าน
ก็บ่ฮู้นะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้เนาะเพราะว่า75นี่คือได้เอาเป็นบ้านเลขที่ที่
เออ
บ้านเลขที่
ฝันมือวันที่4นั่น
แม่น
นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นอัด
ที่ว่างู ล่ะที่ว่างูมาอยู่มาจอดอยู่นี่ละมา
อืม
ครับ
แล้วก็เลย มาฝัน ย่ำเมื่อคืน
575โอ้เลขงามได้นี่
จ้ะ
575
บ่แน่ได้เลขนี่อาจสิเดินทางไปบ้านเพื่อนก็ได้เด้นี่
575
แม่น
3ตู้เนาะ
3 ตัว
จ้ะ
โอ้เห็นตัวเลขแล้วคนคิงลูกอีกแล้ว
55 คนที่ลุกอีกแล้วโอ้บ่าวเสียงข้าน
ก็เลย
เพิ่นพยายามเลขตัวเก่าตั้งแต่วันที่ 4เนาะ
ย่ำ
ครับ
ตัวเก่า
แต่ว่าอาจสิบ่ทันได้คักเพราะว่ามื้อนั้นให้แค่2ตู้
คลิป แม่น นี่มันใกล้มือแล้วอย่าเฮาหลง
นี่มันไกลแม่น
อย่าเฮาหลง
เรา
เนาะ
ย่านเฮาหลง
เออ
ย่านเฮาได้หน่อยเอาเลข3ตู้10
แม่น
บาทมันจะได้หลายเนาะ
แม่น
เอายายโชว์เลขให้
จะ
FC มันเบิ่งแน่นี่
เออนั่นครับพี่น้อง
นี่นะครับ
จ้ะ
575ของใหม่
ที่ผมเขียนใหม่นี่คือ575อันตัวเก่านี่คือ75บ้านเลขที่
575 75บ้านเลขที่
56 คนมาโซเลโซกันว่าเลขมันสิออกเรื่องวันนี้นี่ 56 575นี่น่าจะเป็นเลข3ตัว
56
แม่น
575 มัน
56 นี่อาจจะเป็น
2ตัว
2ตัวล่างก็เป็นได้
เออแม่น
ส่วนเลข240กับ520นี่เป็นเลขที่ตาเฮาแปลจากความฝันยาย
ความฝัน
แม่น
ยายบอกว่ามีคนเอาเงินมาให้แบ่ง20 2 ใบ
2 ใบ
เออ
ใส่มือ
แต่ว่าไปต่างประเทศไปแล้ว
เอามาใส่มือ
จ้ะ
52นี่ไปต่างประเทศแล้ว
เออ
<laughs>
24ก็ไปต่างประเทศหมดแล้ว
แม่น
โอ้บ่าวเสียคานเอ้ยเจ้าคือบ่ตามของเลขยาย
แต่ว่า
และ
3ตัวล่างนี่ไปต่างประเทศหมดแล้ว
ไปต่างประเทศหมดแล้ว
ที่ วันที่9ที่เพิ่นว่ายายจันมาบอกนะ
เออ
บ่ได้ลงบ่
โอ้ยายจันมาบอก
เลขอย่างเถอะ
ตัวไหนบ่นั่น580
580
เออเออลงคลิปนี้ลงในกระดาษเลยบ่
เขาลงไปแต่ตัวไอ้นี่ มันมีอีกตัวเลขหนึ่งเนี่ยเนาะ
เออ 580
ห่วย อันเฮาคือบ้าเหรอบ่าวเสียงข้าน
<laughs>
คลิปอีกคลิปหนึ่งของยายนี่คือ580เนาะเป็นคลิปแรกบ่
เออ
วันที่ 9
คลิปที่สอง
คลิปที่สองบ่
เออ
เดี๋ยวหาก่อนครับท่านผู้ชม
หาก่อนเด้อพี่น้อง
หา เอกสารก่อน นะครับเพราะว่า คุ้นๆอยู่ว่านี
นี่เด้นี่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 
่ยายโอ
เอ้อ
ยคลิปเด็กได้บ่แม่นได้ซ้ำนี่เด้ ขออภัยท่านผู้ชมขออภัยแต่ขออภัยยายเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ยายจัน
นี่ยายจันมาบอก
ยายจันมาบอก
580
จ้า
580
ได้ฝันเมื่อวันที่9เป็นบ่
วันที่9
โอ้อันเฮาก็สับสนดี
เออ
อันนี้เป็นคลิปที่ 3เด้อ
<laughs> จ้า
เออ
นะครับยายจันมาบอกว่า580 150นี่หยัง
580 เดี๋ยวไปวัด
โอ
บาดเลขที่วัด
้
มาที่วัด
15ก็ออกเล่าไปแล้ว
แมน
โอ้หมดแล้วนะครับยายเอาออกมาให้
<laughs>
บ่ ให้เรียงกันให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้เลข
แคปเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้
จ้า
แต่ที่เน้นๆนี่คืองวดนี้นี่คือยายมักที่75กับ56เนาะเพราะ
ครับ
จ้า
ว่ายายฝันเห็นเป็นตัว
แมน
ตอนนี้ทุกคนบอกคนนั้น
แต่ว่า
อืม
จมหาแต่เลข ตามหาแต่เลขคนว่า
อืม
เลขให้ไว้แล้วคนว่า
อืม
แต่580นี่ก็น่าสนเลยเพราะว่ายายจันนี่เป็นคนที่มีสุข
อืม
จะบ้านเลขที่เพิ่นก็50
50เรื่อง นั่น
<laughs> ไว้ที่ในบ้านเพิ่นนะ50
อันฝันใหม่ล่าสุดเนี่ยคือ575เนาะ
จ้า
575
ก็อยากฝากท่านผู้ชมว่าลองเอาไปต่างประเทศดูนะ
575
อืม
ครับเพื่อสิมามื้อนี้เนาะ
ครับ
ครับถ่ายสุดนี้นะครับมีหยังฮอด
แล้ว
FC นะครับ
ก็ให้
คุณยายว่านเนาะ ฝาก FC แน่
FC บ่าวที่ FC บ่าวเชียงคานมันๆเฮงๆปังๆเด้อไปเพื่อนบ้านเฮาแน่ไปไทยเฮาแน่
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ปังๆ ไอ้สามโตตรงเลย
ครับผม สาธุสาธุส
รวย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 
ขอให้
าธุ
จ้า
ปังๆรวยๆ
ครับผม
กัน
กันทุกคนครับ
สองช่องเนาะ
ครับ
นะครับผมเบาที่
กันออกตัวนี้ก็โอ้ย ใหญ่ ไม่ได้ตบยนนะเนาะ
แม่น
เออ
นี่ก็
เอามื้อนี้ มื้อแรกเนี่ยน่าสิได้ตบอยู่เลย ครับท้ายสุดนี้เนาะผมสองช่องบ่าวที่กับบ่าวเชียงคานขอบคุณคุณยายว่านนะครับที่มาบอกความฝันและก็แบ่งปันตัวเลขเพื่อให้สามารถท่านผู้ชมเอาไปใส่เป็นแนวทางเนาะ
จ้า
ครับ
ในงวดวันที่16มีนานี้นะครับขอบคุณครับยายครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้ามันๆเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคน
ครับ ปังๆ ทุกคนครับ